ตอนนี้ครับสัญญาณสดจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับโรงแรมคอนราดตอนนี้ พร้อมแล้วครับ คุณเต้ยเฉลิมพลผู้สื่อข่าวของเราครับอยู่กับน้องน้ำตาลชลิตาที่นั่น ชมการสัมภาษณ์สดในระบบ 3G เลยครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณครับณเน็กแล้วก็คุณพิชยทันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กองประกวด Miss Universe นะครับ 2016 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศเช้าวันนี้นะครับ มีสื่อหลายสำนักเลยจากทั่วโลกมาสัมภาษณ์สาวงามจากทั่วโลก 86 ประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับสาวงามไทยของเรานะครับ น้องน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand 2016 สวัสดีครับน้องน้ำตาล เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้ นอนหลับไหมเอ่ย
หลับค่ะ เหมือนกับว่าเราทำเต็มที่แล้วมันก็เลยแบบอิ่มมันก็เลยได้นอนหลับฝันดีค่ะ
นะครับ พูดถึงการประกวดรอบ prelim เมื่อคืนนี้หน่อยหนึ่งเป็นยังไงบ้างเห็นว่าเบื้องหลังเวทีนี้ดูแบบวุ่นวายเหมือนกันเนาะ
ใช่คือตลอดระยะเวลาที่มีการประกวดใช่ไหมคะแล้วมันจะต้องเปลี่ยนชุด มันก็ต้องแบบมีการใส่ชุดว่ายน้ำตอนแรกใส่ชุด opening show แล้วก็ต้องกลับวิ่งกลับไปเปลี่ยนเป็นชุดบิกินี่ แล้วก็ต้องวิ่งกลับไปเปลี่ยนเป็นชุด ราตรีแล้วในระหว่างนั้นเราก็ต้องแบบมีการเปลี่ยนทรงผม มีการแต่งหน้าเพิ่ม แล้วทุกอย่างมันแบบกดดันมากเพราะเวลามันกระชั้นชิดมากค่ะ แล้วแบบมันก็ต้องวิ่ง และที่สำคัญเลยก็คือแบบ ชุดประจำชาติค่ะ คือ ตาแบบ จะทำยังไงให้มันทันทั้งที่แบบว่าผมก็ต้องแก้ประมาณ3 รอบค่ะ แล้วก็ต้องแบบ พาชุดไปแล้วแบบเดินเร็วก็ไม่ได้อีก แล้วทุกอย่างแบบไทยแลนด์ <laughs> แบบโอ้
อ๋อนี่คือเบื้องหลังคือชุดเนี่ยต้องแก้ผมถึง3รอบเห็นว่าชฎาเองก็ใส่ยากอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่า ตอนเราต้องกะดีๆ ตรงหน้าผากค่ะ เวลาที่แบบใส่อย่างเงี้ยมันจะดูออกมาดูสวย
ครับผมแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหลังจากจบรอบ prelim เมื่อคืนนี้
ก็ จากที่แฟนคลับได้บอกเข้ามาค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ตัวเองทำออกมาได้ดี ตอนแรกก็คิดอยู่ในใจว่าแบบ กังวลมากที่สุดก็คือตอนพูดค่ะ เพราะว่าตอนมีปัญหากับเรื่องพูดมากเลยไม่รู้ทำไมแบบพูดแล้วตอนที่พูดอะ
แนะนำตัว
แนะนำตัวชื่อตัวเองแล้ว พอจะไทยแลนด์มันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง <laughs> ทุกคนกรี๊ดหมดเลย ก็เลยแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่รู้ว่าเสียงตัวเองเป็นยังไงด้วยตอนนั้น
ย้อนกลับไปถามถึงวินาทีแรกที่เราก้าวเท้าออกมาจากหลังเวทีแล้วมาพบกับแฟนๆนางงามทั่วโลกเนี่ยครับตอนนั้นอารมณ์เป็นยังไงตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนนั้นเหรอคะเหมือนกับ ตาลแอบเต้น relax อยู่ข้างหลังเวทีแล้วค่ะ มันก็เลยแบบว่าเบาลงแล้วก็ <laughs> ไปเอาน้ำร้อนมาราดมือตัวเองไม่ให้มันเย็น
จริงเหรอ
<laughs> เพราะมันร้อนเพราะมันเย็นมาก มันเย็นแบบมือเย็นไปหมดเลยอะค่ะ แล้วก็เลยแบบไม่ได้แล้วไปเอาน้ำร้อนมาราดมือก่อน <laughs> จะได้เบาลงค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วในกองประกวดเนี่ยครับเรื่องชุดน้ำตาลเหมือนกันหลายๆคนพูดถึงแฟนๆคนไทยเนี่ยชมว่าชุดที่น้ำตาลสวมใส่ขึ้นเวทีแต่ละชุดเนี่ยสวยงามมากเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่ามีจากกองประกวดเตรียมไว้ให้แล้วเราก็เลือกมาเองด้วยแล้วก็เราเตรียมไปเองด้วย
ใช่ค่ะ ก็สำหรับชุด opening show หรือชุดว่ายน้ำก็จะเป็น ที่ตันเลือกเองค่ะ ก็เป็นแบบฟรีสไตล์เลยอยากจะเลือกอันไหนก็เลือกเลย แต่ว่า ชุด opening show เขาจะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกให้ว่าประเทศนี้ถึงประเทศนี้เลือกล็อกนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้เลือกตรงนี้แต่ ก็ ระหว่างการเก็บตัวหรือว่าชุดที่เราใส่โชว์อะค่ะ ทุกคนจะรอติดตามเราเยอะมาก เพราะแบบว่าเขาจะชอบแบบการแต่งตัวของเราดูแบบสวยแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะ
ครับเกี่ยวไหมที่ชุดราตรีในกับการเปิดตัวต้องเป็นสีบานเย็นเราเลือกไว้เลย
ก็ในใจก็แอบชอบนะคะ ชอบสีบานเย็นแต่แบบ อันอื่นมันเป็นลูกไม้แบบฟุ้งฟิงมากเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็มันไม่เหมาะกับตาลอ่ะตาลก็เลยแบบเอ้ยชุดนี้มันดูแบบมีอะไรแล้วเหมือนจะเหลืออยู่ชุดท้ายๆแล้วด้วย เพราะว่าตาลเข้าไปตอนแบบคนจะสุดท้ายแล้ว ก็เลยแบบเห็นมันซุกๆอยู่ค่ะ ก็เลยแบบลองเอาออกมาดูก็เลยแบบเอาไปลองมันเข้าก็เลยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับชุดประจำชาติ Jewel of Thailand ครับน้ำตาล เมื่อวานนี้พอปรากฏโฉมบนเวทีเนี่ยโอ้ยหลายคนกรี๊ดกันสนั่นฮอเลย รวมไปถึงแฟนๆที่ใช้เขาดูติดตามทางไลฟ์สดเนี่ยก็แบบชื่นชมกันมากว่าน้ำตาล present ออกมาได้สวยงามและสง่างามมาก
ก็พี่โจก็แอบบอกว่าเดินเร็วไปหน่อยด้วย <laughs> ตอนนั้นคือเหมือนกับว่ามันต้องทำเวลาด้วยค่ะ ว่าเราต้องดูแบบว่าคนกำกับคน control เราด้วยว่าเราจะต้องแบบเดินมาตรงนี้แล้วเราต้องไปเพราะว่าคิวมันต้อง run ไปเรื่อยๆ แต่ว่าแบบ เบื้องหลังในการใส่ชุดนี้คือมันเป็นอะไรที่ตื้นตันใจมากค่ะ คือทุกคนเข้ามารุมหนูหมดแบบประมาณเกือบ10 กว่าคนนะคะ จริงๆคือ แล้วเขาก็แบบมาจับมือหนูบอกให้หายใจเข้าเบาๆหายใจออกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จับมือหนูว่าได้อยู่ได้อยู่แบบไม่ต้องกังวลนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอแบบใส่ออกมาแล้วหนูรีบเดินไปหลังเวทีอะค่ะ แล้วกำลังก้าวขึ้นเวทีไทยแลนด์พอดีเลย แล้วแบบ มันเป็นอะไรที่แบบพอดีมาก แล้วพอ ขึ้นไปแล้วทุกคน กรี๊ดให้กำลังใจเราแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่ตื้นตันใจมากๆค่ะ
ตื้นตันถึงขั้นว่าพอลงจากเวทีไปเนี่ยน้ำตาลถึงกับร้องไห้ออกมาเลย แล้วก็พูดประโยคออกมาประโยคนึงยังไงบ้างเอ่ย
ก็พูดก็ร้องไห้ค่ะ แล้วก็บอกว่าหนูทำได้แล้วแบบ มันตื้นตันใจมากค่ะ ที่ เบื้องหลังอะทุกคนเข้ามาช่วยหมดแล้ว ทุกคนมือไม้สั่นไปหมดเลย แล้วก็แบบ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆหนูแบบ หนูทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนก็พอหลังไปหลังเวทีแล้วทุกคนยิ่งเข้ามากอดหนูอีกหนูยิ่งแบบตื้นตันแล้วจะร้องไห้ตลอดเลย
ก่อนเข้าประกวดในรอบ prelim เนี่ยเห็นว่าน้ำตาลได้เข้าไปสัมภาษณ์กับคณะกรรมการในการเก็บคะแนนด้วย ไปเจอใครเป็นคนสัมภาษณ์ครับ
ก็เจอ ลิโยค่ะมิสยูนิเวิร์สแล้วก็เจอกรรมการหลายท่านนะคะแต่จำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> ค่ะก็เป็นการสัมภาษณ์แบบ เรื่องเกี่ยวกับในหลวงของเราค่ะ ว่าแบบท่านสวรรคตไปแล้ว ประเทศไทยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็บอกไปว่าแบบถ้าเข้าไปในประเทศไทยตอนนี้ก็คือทุกคนจะสวมใส่เสื้อสีดำมันเป็นอะไรที่เป็นความโศกเศร้าที่เสีย คนที่รักมากที่สุดที่เปรียบเสมือนพ่อของเรา แต่เหนืออื่นใดเลยก็สิ่งที่ท่านสอนเราไว้ก็คือเราก็ต้องทำหน้าที่ในทุกๆวันของเราให้ดีที่สุดค่ะ
ครับก็เหมือนกับที่น้ำตาลมาทำหน้าที่ในการประกวด Miss Universe ในครั้งนี้ เห็นว่ามีคำถามคำถามหนึ่งเขาถามด้วยว่าถ้าหากน้ำตาลได้เป็น Miss Universe เนี่ยจะไปอยู่ USA ได้ไหม
ใช่ค่ะ เขาก็ถามตาลว่า ถ้าได้เป็น Miss Universe แล้วต้องไปอยู่นิวยอร์กแล้วจะต้องแบบพูดภาษาอังกฤษจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่า จากที่ตัวเองได้รับตำแหน่งตอนที่อยู่ประเทศไทย คือไม่มีใครยอมรับบอกตรงๆ ตอนแรกว่าไม่มีใครยอมรับเลย ก็คือ ต้องติเราว่าแบบเราไม่ได้ภาษา เราส่วนสูงไม่ถึง เราหุ่นไม่ได้ แต่พอระยะเวลาในการเก็บตัวที่ผ่านมาค่ะ ตาลพยายามทำตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง ฝึกฝนตัวเองทุกอย่างเพื่อให้ออกมาดีและให้ทุกคนยอมรับ และจุดนั้นคือสิ่งที่ตาลทำสำเร็จที่ทุกคนเห็นในความพยายามของตาล และตาลก็บอกเขาไปว่าถ้าตาลได้ไปอยู่ที่นิวยอร์กตาลก็จะทำอย่างนั้นเช่นเดียวกันค่ะ
กดดันไหมครับน้ำตาลเพราะว่าเราเนี่ยถูกจัดให้เป็น1 ใน 3หรือเป็นตัวเต็งได้รับมงกุฎของเวที Miss Universe 2016 แล้ว
ไม่เลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ดีใจมากกว่าเลยค่ะ ที่แบบว่า เราอย่างน้อยก็แบบ มีคนจับตาดูเรา แล้วมันเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันว่ายังไงฉันก็ต้องทำให้ได้ยิ่งกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับระหว่างเก็บตัวอยู่ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเห็นว่ามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยสาหัสสากรรจ์มากเลยตื่นเช้านอนแทบแบบคืนนึงแค่ 2-3 ชั่วโมงเราเคยท้อหรือว่าเคยแอบร้องไห้บ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยแอบร้องไห้หรือไม่เคยท้ออะไรเลย เพราะว่าทุกๆวันที่ตาลทำตาลสนุกกับมันมาก คือทุกวันที่ทำมันลืมวันลืมคืนไปหมดเลย เพราะเหมือนกับว่าเราสนุกกับมันจนลืมไปว่าเราจะต้องแบบ เราจะต้องทำอย่างนี้ไหมแล้วแบบต้องทำอย่างแบบเราจะต้อง ทำยังไงบ้างให้แบบออกมาดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แต่แบบ ตาลทำแล้วมันสนุกค่ะ มันก็เลยออกมาแล้วแบบเราไม่เครียดเรารีแลกซ์เราใช่เรามีกำลังใจเรามีเพื่อนที่น่ารักหลาย ๆ ประเทศ เรา ได้ไปเที่ยวได้ไปกินได้ไปแบบคืออยู่นี่ได้กินเยอะมากค่ะ <laughs> แต่ก็ต้องแบบออกกำลังกายทุกวันเลยอย่างเงี้ย
เห็นว่าไปสนิทกับผู้เข้าประกวดจากประเทศโคลอมเบียซึ่งเป็นตัวเต็งในเวทีนี้เหมือนกันไปสนิทสนมกันได้ยังไงครับ
ก็คือ ไม่รู้ว่าอะไรดลบันดาลใจให้เราแบบว่าบอกว่า เราหน้าเหมือนกันมากอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบว่า แอนเดียก็เลยบอกว่าแบบ you my twin Asia อะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบ เราก็เหมือนกันแล้วมีบังเอิญวันหนึ่งทำผมเหมือนกันเลยแบบไม่ได้นัดกันอยู่เฉยอ้าวทำไม you ทำผมเหมือนกันเลย ก็เลย
สนิทสนมกัน
ก็สนิทกันมาตั้งแต่แบบเกือบวันแรก ๆ แล้วค่ะ ก็ เขาก็แบบพยายามจัดนู่นจัดนี่ให้เข็มกลัดให้อะไรเขาน่ารักดีค่ะ
ครับ ครับก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นจะถึงรอบตัดสินแล้ว หลังจากนี้น้ำตาลต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ตอนวันนี้ค่ะก็ต้องมีการซ้อมเดินรอบ final ว่าจะต้องเดินต้องไปทางไหนบ้าง ต้องมีการซ้อมการเข้ารอบก็รอบ10 12 คน 9 คน 6 คนแล้วก็3ก็คือมันก็ต้องมีการซ้อมทั้งวันเลยค่ะ นับตั้งแต่นี้ไปก็คือมีแต่การซ้อมอย่างเดียวเลยค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรหรือพูดอะไรกับแฟนๆชาวไทยบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยตาลก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับตาลเลยนะคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการ retweet ไม่หลับไม่นอนเลย แล้วก็กดโหวตกดเชียร์ให้นะคะตาลก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยตาลสัญญาว่าตาลจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำตาลนะครับ สามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe 2016 กลับไปฝากคนไทยเป็นของขวัญให้กับคนไทยมีรอยยิ้มได้นะครับเอาละครับ คุณนันเนครับ คุณไบรท์ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆ ที่ฟิลิปปินส์นะครับ จากกองประกวด Miss Universe และแฟนๆ นะครับ ชาวไทยสามารถติดตามการประกวดรอบตัดสินได้นะครับ ในวันที่ 30 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 SD ช่อง 28 เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ตอนนี้กลับไปที่ห้องส่งทางช่อง 3 ประเทศไทยก่อนครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเต้ยเฉลิมพลด้วยนะครับ รายงานสดจากมะนิลาฟิลิปปินส์ครับ ในระบบ
ค่ะ
4G Plus นะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมส่งแรงใจแรงเชียร์โหวตให้เธอได้ใน 4 ช่องทางที่เราย้ำกันไปแล้วนะครับ นี่ก็คือ
ขึ้นมาอีกทีนึงดีไหมคะค่ะ
นี่แหละครับทั้ง 4 ช่องทางนะครับ คุณผู้ชมสามารถส่งเธอให้ถึงฝั่งฝัน
ช่องทางแรกโหวตผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปที่เว็บไซต์ missuniverse.com นะคะ ช่องทางที่ 3 โหวตผ่านแอปพลิเคชัน Miss U App ค่ะ และช่องทางที่ 4 ผ่านทาง Twitter คุณผู้ชมติด #MissUniverse ตัว M กับตัว U เป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ #Thailand ค่ะ
ครับผม นั่นก็เป็นความงามระดับโลกนะฮะ